ถึงแม้ว่าประเด็นเกี่ยวกับครอบครัวจะยังคาราคาซัง แต่ก็ดูเหมือนจะไม่กระทบกับโปรเจกต์ Go Hollywood อย่างเต็มตัวของโทนี่จาหรือจาพนม หรือว่าจาทัชกรยีรำยอดดารานักบู๊ไทยแห่งหนังดังอย่างองค์บากและต้มยำกุ้งเมื่อล่าสุดสื่อบันเทิงต่างแดนตีข่าวเรื่องที่เขาคนนี้ได้รับเลือกจากผู้กำกับเจมส์วานแห่งหนัง Saw Insidious และล่าสุดคนเรียกผีหรือ The Conjuring ให้อยู่ในทีมนักแสดงภาคต่อที่ 7 ของหนังเร็วแรงทะลุนรกหรือ Fast and Furious 7 ผลงานหนังแอคชั่นเรื่องดังระดับบล็อกบัสเตอร์ของฝั่งฮอลลีวูดซึ่งนี่ยังจะถือเป็นผลงานหนังภาษาอังกฤษเรื่องแรก และเป็นผลงานเดบิวต์ในวงการบันเทิงฮอลลีวูดอย่างเต็มตัวของจาพนมอีกด้วย ยอดดาราคิวบู๊ของไทยตอบคำถามประเด็นนี้ ผ่านทางอีเมลไปยังสำนักข่าวต่างแดนอย่าง Hollywood Reporter ว่าเดิมนั้นตัวเองก็เป็นแฟนหนัง Fast and Furious อยู่แล้ว เพราะชื่นชอบการดำเนินเรื่องที่รวดเร็วสนุกคนดูมีส่วนร่วมผสมฉากบู๊และอารมณ์ขันเข้าด้วยกันอย่างลงตัวแถมหนังฮอลลีวูดโปรเจกต์แรกของเขาอย่าง Fast 7 เรื่องนี้ยังจะส่งให้เขาได้ร่วมงานกับวินดีเซลและ The Rock ยิ่งทำให้เขาเป็นปลื้มยิ่งกว่าการเป็นผู้ชนะในแมตช์ไหนๆเลยอีกด้วย ซึ่งถึงแม้จะยังไม่มีการเปิดเผย ว่าจาพนมนั้นจะเข้าไปสวมบทใดใน Fast 7 แต่หนังเผยแผนเดินกล้องถ่ายทำออกมาแล้ว ว่าจะเริ่มต้นกันในเดือนกันยายนนี้กับกำหนดฉายวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2014 โดยก่อนหน้านี้ในหนัง Fast 6 ค่าย Universal Pictures ก็มีการดึงตัวยอดดาราคิวบูชื่อดังของเอเชียอย่างโจแทสลิมแห่งหนัง The Raid Redemption อดีตนักยูโดชาวอินโดนีเซียที่ผันตัวมาเป็นดาราและนายแบบเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงของ Fast 6 มาแล้ว หนังทำเงินทั่วโลกกว่า 785 ล้านเหรียญสหรัฐหรือเกือบ 24,000 ล้านบาท คิดเป็นเกือบ 5 เท่าตัวของทุนสร้าง 160 ล้านเหรียญเลยทีเดียว และนอกจากนี้ไม่กี่เดือนก่อนจาพนมก็เพิ่งจะประกาศโปรเจกต์เตรียมประชันบทบาทกับดอฟ ลุนเกรน ดารานักบู๊ฟากฮอลลีวูดจากหนัง The Expendables 2 ในผลงานหนังบู๊ของไทยที่ทุ่มทุนสร้างถึง 150 ล้านบาท แถมเรื่องนี้โทนี่จาเขาจะควบทั้งแสดงนำรวมทั้งกำกับการแสดงด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะ